วิธีเลือกพี่เลี้ยงให้ตรงใจคุณเช็คจากสิ่งนี้ครับ ข้อหนึ่งเลยครับ จุดยืนของเขาคืออะไร และเขาจะพาคุณไปจุดไหนได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พี่เลี้ยงของคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำออนไลน์ คือจุดยืนของเขาคือการทำออนไลน์ และเขาจะพาคุณไปคือ สามารถสร้างเงิน 100,000 บาทต่อเดือนได้ นี่เลยครับ คุณต้องเห็นว่าพี่เลี้ยงของคุณเนี่ยมีจุดยืนอะไร และเขาจะพาคุณไปจุดไหนได้บ้าง มันตรงกับความต้องการของคุณไหมสองเขาสามารถสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นได้ไหม สมมุติว่าคุณเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่มีเงิน พี่เลี้ยงคนนั้นนะครับเขาสอนจากคนที่ไม่มีเงินเนี่ยไปมีเงินได้ไหม คือสอนคุณให้มีเงินได้ไหม นี่แหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องคิด และถ้าวันนี้นะครับ คุณอยากได้พี่เลี้ยงนะครับ ที่สอนคุณตั้งแต่ผลิตเงินไม่ได้ จนคุณสามารถสร้างรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนได้ เรามาเจอกันครับในคอร์ส Mentor Program วันจะเป็นคนสอนคุณเองครับ ให้คุณสร้างรายได้ได้ และถ้าคุณสนใจคอร์สนี้นะครับ ทักมาได้ที่ไลน์แอด @krulewan ครูเลวานสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ